สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับมิสเตอร์นินจาสปายนะครับผม วันนี้ก็อยู่เกม Borderlands นะครับผม อาจจะแปลกใจกันว่าทำไมผมเลเวล 40 นะครับผมเผอิญผมสร้างตัวละครไป 2 ตัว นั่นคือ 1 ตัวซีโร่กับอีกตัวหนึงที่ผมแค้นนะครับผมอันนี้คือตัวซีโร่ที่ผมเล่นเผื่อคนเดียวนะครับผม แล้วทำไมผมต้องมาเล่นตัวซีโร่ในวันนี้ ก็เพราะว่าวันนี้เราเจอ Easter egg ครับในเกมนี้ แทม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 นี่ครับ Easter egg Minecraft นะครับผม โอเค เราจะขุดกัน ตบ ตบ ตบอีก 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 ยิงหน่อยได้ไหมไม่ได้ ตบอย่างเดียว ตบด้วย ต้องตบ ตบอย่างนึง ตบอีกแล้ว ตบ ตบ เอามีดตบ <laughs> ถ้าใน Minecraft ต้องใช้ พวนตบเนี่ย โอ้โห อึบตบอีก เอ้ยตบอีก ครับชื่อ โอ้โห นั่นแร่เลยน่ะ มรกตนั่นเหรอ เฮ้ย ลองขุดดิ มันได้ มรกตปะวะ อึ๊บ มานะ มีมาความมานะสูง อึ๊บชึบ หมับ มานะสูงเว้ย นั่นไง ว่าแล้ว ความมานะสูง แล้วมันไม่ตกวะ โอเค ขุดต่อ อีกนิดนึง จะถึงแล้ว โอเค อุ้ย Creeper โอ้ Creeper I am a creeper โอ้โห อันนี้คือ skill Minecraft นะผม ได้ถามว่ามันใช้ทำอะไรได้ เดี๋ยวผมจะกลับเมืองให้ดูแล้วกันไปแป๊บนึง Creeper อีกแล้ว มัน Creeper Minecraft Minecraft โอ้มาอีกแล้ว ทำไมพวก skill ตัดไม่มาล่ะครับ โอ้อุ้ยอุ้ย what the fuck คือ creeper creeper เลย นายไม่มีทางสู้ข้าได้หรอก ฮ่าฮ่าอุ้ย ว้ายสะดุ้ง โอ้โห ผมมีขนลุกเลย มีตัวใหญ่ขนาดนี้ด้วย What the fuck Holy shit ระเบิดเป็นไงอ่ะ โอ้โห มีตัวหัวหน้าด้วยเหรอวะ เฮ้ยนึง โอเค ได้หัวมา เอาไปหน่อย โอเค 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 โอเคครับ เหมือนจะไม่มีทางไปต่อนะครับผม ขอลองขุดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อึ๊บจะอึ๊บ อึ๊บจะ นี่ไม่ใช่เกม Borderlands แล้วนี่มัน Border Minecraft แล้วเนี่ย ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ขุดต่อ ทำไมขุดถ่านไม่ได้ถ่าน งงจังเลย งงจริงจริงนะ ขุดตบ ขุด ตบ ขุด ตบ คือผมต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่งนะผมที่ช่วยบอกผม อุ้ย เหมือนขุดถ่านแล้วได้กระสุนปืนนะครับ โอ้มันจะไม่มีทางไปต่อเลยนะ โอเคครับ เดี๋ยว skip ตรงนี้เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมืองกันนะครับผม ก่อนเราจะไปที่เมืองเนี่ย ผมจะมาตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม ถ้าใครถามว่า มันหายังไงกันเหรอครับ มันหายังไงกันพวก Easter egg ในเกมนี้นะผมว่า Easter egg Minecraft หาจากไหน ง่ายๆครับ คุณมาตรงนี้ครับ เดินมาที่ราง รถไฟที่มันเนี่ยทางตันๆเนี่ยครับผม แล้วคุณจะเจอช่องนี้ครับ มีช่องทางอยู่ เราก็โดดข้าม โดดอีกรอบหนึ่ง ก็จะเจอบล็อก Minecraft แล้วครับผม แค่นี้นะครับ โอเคครับ เรา skip ไปที่เมืองกันเลยดีกว่า โอเคครับ เรามาถึงเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วทำไมเราต้องกลับมาที่เมือง เพราะว่าเราได้ skill Minecraft เอ้ย skin ดิ ไม่ได้ skill Minecraft นะครับผม skill skin ช่างแม่งเหอะ นั่นคือ นี่เป็นบล็อกซะด้วยแหม แล้วก็ได้ชุด Minecraft นะ งั้นหาชุด Minecraft ก่อน อะไรนินจาสตาร์ นี่ เดี๋ยวค่อย อยู่ไหนวะ ชุดนินจา เอ้ย ชุด Minecraft นี่ Minecraft โอ้โห เป็นเหลี่ยมเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบก่อนดีกว่านะครับผม เดี๋ยว รับรองครับ ถ้าโปรเจกต์นี้จบเมื่อไหร่นะครับผม รับรองมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับผม อีกหลายโปรเจกต์อะที่ผมสร้างไว้ โอเคนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย